ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการแจกของฟรีต่างๆนะครับทุกคนรวมไปถึงการรับของฟรีรับ point ฟรีนะครับทุกคนบอกเลยว่า มีการแจก point ฟรีเยอะมากๆนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่ามีการแจกฟรีในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับหรือว่ามีวิธีการรับอย่างไรกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มที่อันแรกทุกคนก็คือการแจกฟรีในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือเนี่ยทุกคนเป็น Club Final นะครับก็คือเพียงแค่กดไปที่ปุ่ม Watch Stream ทุกคน ปุ่มด้านล่างนะครับแล้วก็มันจะเด้งไปที่หน้าของ YouTube นะครับแล้วก็กลับมาที่หน้าเกมได้เลยนะครับก็รับฟรีทันที ห้าร้อย eFootball Point นะครับทุกคนแจกฟรีง่ายมากๆนะครับเพียงแค่กดไปที่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับก็รับฟรีทันที ห้าร้อย eFootball Point นะครับ นี่ครับทุกคนและแค่นั้นยังไม่พอนะครับยังมีการแจกฟรีเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันนะครับทุกคนเลยก็กดเข้าไปเพื่อรับ point ฟรีกันได้เลยนะครับสำหรับ เป็นแคมเปญของ J League ครับทุกคนก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ เป็นการแจกฟรี สามพัน eFootball Point ครับทุกคนก็คือเป็นของ J League นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ เป็นการแจกฟรี Get สามพัน eFootball Point แบบนี้เลยนะครับก็คือเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดไปที่ปุ่มของ Login นะครับทุกคน จากนั้นก็เราล็อกอินของเราเลยนะครับเมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็คือกดไปที่ตัวการ์ตูนที่มีมาตรงกับตัวอย่างนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มต่อไปครับทุกคน และนี่ก็คือมันขึ้นหน้าตามาให้เราใส่เลขหกหลักนะครับก็ใครที่ ใส่เลขหกหลักเอาไว้นะครับก็สามารถไปเอามาได้จากในเมลนะครับเพราะว่าระบบมันก็จะแจ้งเตือนไว้ในส่วนของอีเมลของเราเองนะครับ ก็ copy มาแล้วก็วางได้เลยนะครับสำหรับเลขหกหลักที่เราใส่เอาไว้นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ ก็จากนั้นนะครับจะขึ้นหน้าตามาแบบนี้ทุกคนก็สังเกตดีๆนะครับว่าด้านบนนะครับมีการระบุอยู่นะครับว่าตอนนี้ point ของเราเหลือเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ของผมมีอยู่ สองหมื่นสองพัน นะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างทุกคนกดไปที่ Earn Point นะครับก็รับฟรีทันที สามพัน eFootball Point นะครับแค่นี้ครับทุกคน ก็เราเลื่อนขึ้นมาดูก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ยทุกคนจาก สองหมื่นสองพัน เป็น สองหมื่นห้าพัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เรามาเช็คภายในเกมอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันขึ้นมา สองหมื่นห้าพัน จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับทุกคน แล้วนี่ครับผมขึ้นมา สองหมื่ หมื่นห้าพันสามร้อย eFootball Point เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รับฟรีง่ายมากๆทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าทุกคนอย่าไปกดที่อื่นนะครับเพราะว่าอาจจะโดนแฮ็กหรือโดนเกรียนได้นะครับกดที่คอมเมนต์ปักหมุดเท่านั้นนะครับแล้วก็เหล่าอีเวนต์การแจกทองฟรีต่างๆนะครับผมแจกไอเทมต่างๆนะครับนี่ก็ยังมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.